ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หวยนานามาแล้วนะคะ วันนี้ใครรออยู่นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้วเนาะ สิบสี่ เมษายนนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นไงบ้างคะ เงียบเหงาใช่ไหม ทางนี้ก็เงียบเหงานะคะ โอเค วันนี้ใครรออยู่รูทวิ่ง แล้วก็สองตัวล่างสูงต่ำนะคะ อันนี้จะเป็นเว็บของ Lotto วี ไอ พี เนาะ Lotto วี ไอ พี อันนี้ อ่า เอารูทกับวิ่งก่อนละกันเนาะ อันนี้นานาจะรวมสูตรให้ในรอบเดียวกันนะคะ ทั้งรูททั้งวิ่ง แล้วก็สองตัวล่างสูงต่ำเนาะ เอารูทวิ่งก่อนนะคะ รูทกับวิ่งเราจะใช้สองตัวบนนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่าสามตัวมันออกอะไร เราก็เอาใช้แค่สองตัวบนนะคะ มารูทกับมาวิ่งเนาะ อันนี้สองตัวบน เก้าห้า ใช่ไหมคะ เก้าห้า เนี่ยนะคะ เราก็ดึงมา เก้าเข้าไหม ห้าเข้าไหม รูทนะคะ ก็วิ่งนะ อ่า เก้าก็เข้า ห้าก็เข้านะคะ สองตัวเลย อันนี้นะคะ ต่อไป เก้า เก้า ตัวเดียว ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนี้จะ จะไม่เข้านะคะ อ่ะ อันนี้หลุดเนาะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ ก็เด็กๆเล่นโทรศัพท์เนาะ อุตส่าห์แอบแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อมา สองสี่ นะคะ สองสี่ นี่ สองก็เข้า สี่ก็เข้านะคะ ต่อมานะคะ สี่กับเก้า สี่กับเก้า สี่เข้า เก้าเข้า อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ สามสี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะไปเอะอีกสักหน่อย สามสี่ นะคะ สามเข้านะคะ เข้าสองตัวนะคะ ต่อมา สามหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งเข้านะคะ แยกสมาธินิดนึงนะคะ อยู่ไปแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ นี่ ศูนย์เก้า ศูนย์เข้า เก้าเข้านะคะ สอง นะ อันนี้ เจ็ดหก เจ็ดเข้า สองเด้งนะคะ ต่อมา สองเจ็ด เจ็ดเข้านะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ หกสาม อ่ะ หลุดไปแล้ว หนึ่ง สอง ไม่เป็นไรนะคะ โอเค อันนี้ก็ หกสาม เนาะ เมื่อกี้บอกหลุดไปแล้ว อันนี้จะเป็นรูทกับวิ่งนะคะ ลอตโต้ วี ไอ พี เนาะ ต่อมาเรามาดู อ่ะ เดี๋ยวขีดเส้นขั้นนิดนึง ต่อมาจะเป็นสองตัวล่างสูงต่ำ สองตัวล่างหมายถึงสองตัวข้างหลังนี่นะคะ สองตัวล่างนะ เราจะมาแทงสองตัวล่างนี้กันนะ ก็สูตรจะมีอยู่ว่า ให้เราดู เขาเรียกว่าหลักอะไร หลักสิบบน สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำนะคะ ถ้าหลักสิบบนเป็นสูง อันนี้หลักสิบบนนะคะ เป็นสูง อันต่อมาเราก็ต้องแทงสูง แทงล่างเป็นสูงนะคะ ถ้าหลักสิบบนเป็นต่ำ อันต่อมาเราก็แทงเป็นต่ำ โอเคไหมคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยนะคะ อ่า สูง อ่า สูงมา อ่า สูง อันนี้หลุดนะคะ อันนี้ออกเป็นต่ำ อันนี้หลุดไปหนึ่งนะ ต่อมาอันนี้ต่ำสูงอ้าวหลุดไปสอง ต่อมานะคะ ต่ำเป็นต่ำโอเค ต่ำเป็นต่ำเข้านะคะ ต่ำเป็นต่ำเข้านะคะ อันนี้ต่ำก็เป็นต่ำเข้านะคะ สูงเป็นสูงเข้านะคะ ต่ำเป็นต่ำเข้านะคะ สูงเป็นสูงโอเคอันนี้สิบรอบเราผิดไปแค่สองรอบ ถ้าไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ สูงต่ำสูงต่ำอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ให้เราดูหลักสิบบนถ้าเป็นสูง ที่เราจะแทงคือ อ่าสองตัวล่างก็เป็นสูงนะคะถ้ามันเป็นต่ำเราก็แทงสองตัวล่างเป็นต่ำแค่นี้นะคะแนวทางวันนี้นะวันนี้วันที่สิบสี่นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะใครที่รอสองตัวบนสองตัวล่างตรงโต๊ดอ่ามาแล้วนะคะโอเคค่ะคลิปนี้เขาจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะมาดูคลิปต่อไปกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ